มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประชุมสามัญประจำปี 2567 และพิธีมอบทุนการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ อาจารย์สุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ตามข้อบังคับหมวดที่ 8 ข้อที่ 28 เพื่อชี้แจงการดำเนินงานของมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในรอบปีที่ผ่านมา ระหว่างที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารและคณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆของมูลนิธิ โดยในครั้งนี้ได้เชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาในการให้ทุนการศึกษาแก่มูลนิธิร่วมรับฟังในการประชุมดังกล่าว เพื่อให้ได้รับทราบถึงแนวทางการดำเนินงาน สร้างความเชื่อมั่น โปร่งใส เกี่ยวกับการทำงานของมูลนิธิ ว่าเงินที่บริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ทางมูลนิธิได้ดำเนินการอย่างรอบคอบ เพื่อให้ถึงมือนักเรียน 100%
นะคะใบสมัครที่นักเรียนส่งมา
อีกทั้งยังได้เชิญคุณกวิสราจันทร์สว่าง กรรมการผู้จัดการบริษัทเฟรชมีจำกัด นักธุรกิจอายุน้อยที่ประสบความสำเร็จ มาบรรยายพิเศษเพื่อเป็นการจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนทุนในครั้งนี้อีกด้วย หลังจากนั้นมีพิธีมอบทุนการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และประสงค์ที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ได้แก่ ทุนการศึกษามนข.จำนวน 75 ทุน ทุนโครงการมนข.เฉลิมพระเกียรติ 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จำนวน 20 ทุน และทุนโครงการเฉลิมพระเกียรติ 68 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ขอกราบเรียนเชิญดร.
สยามบรมราชกุมารี
วรลักษณ์ตุลย
จำนวน 15 ทุน รวมทั้งสิ้น 110 ทุน รวมเป็นเงินจำนวน
ลำดับต่อไปนะครับจะขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการบริหารนะครับ
637,750บาท ในการนี้ยังได้มีพิธีมอบพระฉายาลักษณ์ที่ทางมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เป็นผู้แทนของคุณโชติสมพานิช
ให้แก่ผู้บริจาคเงินทุนการศึกษาตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปในปี 2566 จำนวน 26 ท่าน หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวการศึกษาผ่านทางช่อง ETV แห่งนี้ และที่เว็บไซต์ที่ www.etvthai.tv รับชมคลิปข่าวย้อนหลังผ่าน YouTube Channel ETVNEWS THAI ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมดิฉันดารณีโตรื่น และทีมงานรายการข่าวการศึกษา ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ